สวัสดีครับมาพบกับมาแร๊งง...กับBANGKOKLAW นะครับและพบกับพี่คิมนะครับวันนี้เราจะนำเสนอคำพิพากษาศาลฎีกาที่อยู่ในบทบรรณาธิการในการเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิตภาคที่สองสมัยที่เจ็ดสิบสองนะครับว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาอันไหนบ้างที่มันมาแรงนะฮะถึงแม้ว่าเนติบัณฑิตเนี่ยเขาจะ เลื่อนการสอบเนติบัณฑิตออกไปแต่สำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบเนี่ยทำไมฮะเครื่องเราก็ต้องแรงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องที่เราจะคุยกันเรื่องแรกในวันนี้คือการฟ้องซ้ำในคดีอาญาเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยการฟ้องซ้ำในคดีอาญาเนี่ยมันมีคำพิพากษาส่วนใดบ้างล่ะที่อยู่ในบทบรรณาธิการแล้วมันน่าสนใจนะฮะบางครั้งเนี่ยพี่คิมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอาจจะรู้พื้นฐานของการฟ้องซ้ำในคดีอาญาละแต่เราจะมาดูว่าเวลาเราอ่านบทบรรณาธิการเนี่ยนะฮะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะมีการอ่านยังไงนะฮะวันนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนของการฟ้องซ้ำในคดีอาญานะครับซึ่งการฟ้องซ้ำในคดีอาญาเนี่ยเราจะมีเงื่อนไขหรือหลักเกณฑ์เนี่ยสามข้อด้วยกันนะฮะอันแรกก็คือทั้งสองคดีเนี่ยมันจะมีสองคดีถูกไหมคดีหนึ่งเนี่ยเราตั้งไว้เป็นหลักอีกคดีหนึ่งเนี่ยมันจะซ้ำนะฮะมันจะฟ้องซ้ำหรือไม่กับอีกคดีหนึ่งเนี่ย ในการฟ้องซ้ำเนี่ยเราจะพิจารณาอยู่สองคดีดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขข้อแรกของการฟ้องซ้ำในคดีอาญาเลยคือทั้งสองคดีเนี่ยจำเลยต้องเป็นคนเดียวกันนะฮะเราไม่สนใจโจทก์คดีแรกโจทก์อาจจะเป็นพนักงานอัยการนะฮะยื่นฟ้องจำเลยคือนายดำนะฮะคดีที่สองเนี่ยนะฮะราษฎรซึ่งเป็นผู้เสียหายก็มายื่นฟ้องนายดำอีกเราก็จะดูว่าคำพิพากษาในคดีไหนเนี่ยนะฮะมันมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องก่อนนะอีกคดีหนึ่งก็กลายเป็นฟ้องซ้ำสิทธิในการนำคดีอาญามาฟ้องในคดีนั้นก็ย่อมระงับไปนะฮะถึงมีถึงแม้ว่ามีการฟ้องมีการดำเนินกระบวนการพิจารณาในศาลแล้วเนี่ยอีกคดีหนึ่งเมื่อมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดก่อนนะฮะคดีที่ มีการดำเนินกระบวนการพิจารณาอยู่ในศาลนั้นก็กลายเป็นฟ้องซ้ำได้นะฮะไม่จำเป็นว่าเอ้ยไอสิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องระงับเนี่ยมันระงับเฉพาะการฟ้องเพียงอย่างเดียวนะไม่ใช่นะฮะถึงแม้ว่าคดี อยู่ในระหว่างการพิจารณาแต่อีกคดีหนึ่งเนี่ยเขามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องเหมือนกันก่อนเนี่ยคดีนั้นเนี่ยก็ถือว่านะฮะสิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องระงับเช่นเดียวกันนะครับประการที่สองคือข้อหาความผิดทั้งสองคดีเนี่ย มันเกิดจากการกระทำของจำเลยเหมือนกันนะฮะก็คือการกระทำของจำเลยที่เป็นกรรมเดียวกันนะฮะเข้าใจง่ายบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าการกระทำกรรมเดียวเนี่ยมันผิดต่อกฎหมายหลายบทใช่ไหมฮะถ้าเราตีความตรง ตรงนี้นะฮะว่าเป็นข้อหาหรือความผิดเนี่ยข้อหาใดข้อหาหนึ่งแล้วมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเราจะเห็นว่าในกรณีที่การกระทำความผิดของจำเลยมันเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทแสดงว่าถ้าคุณตีความว่าเฮ้ยไอการที่มีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องเนี่ยถ้าตีความว่าความผิดซึ่งได้ฟ้องเนี่ยมันคือข้อหาเนี่ยแสดงว่าคดีแรกฟ้อง ลักทรัพย์นะฮะมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดไปแล้วคดีที่สองคุณมาฟ้องบุกรุกคุณก็ฟ้องได้ถูกไหมถ้าเราตีความอย่างนั้นแต่ในเรื่องนี้อ่ะมันไม่ใช่นะฮะคำว่าความผิดซึ่งได้ฟ้องเนี่ยหมายความว่าการกระทำของจำเลยครั้งใดครั้งหนึ่งที่มันก่อให้เกิดการกระทำความผิดณครั้งนั้นๆเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเราพูดง่ายๆคือกรรมเดียวนั่นเองนะฮะในบางกรณีเนี่ยการกระทำความผิดพี่คิมบอกแล้วว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยมันกรรมเดียวก็จริงแต่มันผิดต่อกฎหมายหลายบทถูกไหมคุณจะไปปล้นบ้านของคนอื่นเนี่ยอ่าสมมติว่าไปปล้นบ้านของนายดำนะฮะนายแดงไปปล้นบ้านของนายดำเนี่ยแดงก็ไปกันเท่าไหร่สี่คนถูกไหมการที่จะเข้าไปในบ้านบ้านเศรษฐีเนี่ยเขามีรั้วรอบขอบกั้นนะฮะมิดชิดเลยคุณก็ไป ใช้กุญแจผีสะเดาะไปก่อนถูกไหมไปตัดโซ่ก็ทำลายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์ใช่ไหมนะฮะเข้าไปเนี่ยทำให้เสียทรัพย์ละถูกไหมมีการบุกรุกเข้าไปใช่ไหมมีเหตุอันควรหรือเปล่าล่ะเข้าไปปล้นถูกไหมอ่ะก็ไม่มีเหตุอันควรก็มีทั้งทำให้เสียทรัพย์บุกรุกมีความผิดฐานปล้นอะไรนะถ้าเจอเจ้าของทรัพย์ก็ไปทำร้ายร่างกายเขาโอ้ยมีความผิดเยอะแยะตะแปะนะฮะสมมุติว่าคดีแรกเนี่ยพนักงานอัยการเขาฟ้องนะฮะแต่ไม่ได้ฟ้องในความผิดฐานบุกรุกนะฮะคดีที่สองเนี่ย ราษฎรนะฮะก็คือไอ้เจ้าดำเจ้าเจ้าของบ้านเนี่ยก็มาฟ้องนะฮะไอ้สี่คนที่ไปปล้นเนี่ยในความผิดฐานบุกรุกที่พนักงานอัยการไม่ได้ฟ้องบังเอิญว่าคดีของพนักงานอัยการเขามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดว่าความผิดของจำเลยเนี่ยไม่เป็นความผิดนะฮะสมมติว่ายกฟ้องไปเลยนะฮะถามว่าเฮ้ยคดีหลังที่นายดำมาฟ้องเนี่ยมันจะกลายเป็นฟ้องฟ้องซ้ำไหมฮะก็เป็นฟ้องซ้ำเพราะถือว่าอะไรมันเกิดจากการกระทำของผู้กระทำความผิดหรือจำเลยเนี่ยทำไมฮะครั้งเดียวกันในกรรมเดียวกันนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่สามคือศาลได้มีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องเนี่ยเราหมายความว่าศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษานะครับ ดังนั้นเนี่ยแม้คดีจะยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยคดีหลังเนี่ยก็กลายเป็นฟ้องซ้ำนะฮะอีกคดีหนึ่งซึ่งได้ฟ้องในเรื่องเดียวกันเนี่ยก็จะกลายเป็นฟ้องซ้ำนะฮะ เราจะมาดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจกันว่ามันมีที่มามีเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะคือฎีกา แปดเจ็ดสี่ห้าทับสองห้าหกหนึ่ง นะฮะมีคดีนี้กับคดีก่อนนะพี่คิมใส่ว่าเป็นคดีนี้กับคดีก่อนเราจำง่ายๆเลยนะฮะพี่คิมจะเล่าคดีนี้ก่อนคดีนี้เนี่ยก็คือว่าไอ้โจทก์เนี่ยมันมาฟ้องนะฮะจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองนะฮะจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นอธิบดีกรม ทางหลวงชนบทเป็นเจ้าหน้าที่เวนคืนคือมันสาเหตุมาจากการเวนคืนที่ดินของบ้านโจทก์นะครับทีนี้เนี่ยก็มาฟ้องจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะก็เป็นเจ้าหนี้เจ้าหน้าที่เวนคืนตามกฎหมายนะฮะจำเลยที่สองก็เป็น ผู้รับมอบอำนาจมานะฮะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักการทางอะไรประมาณนี้นะเป็นตำแหน่งก็รองลงมาจากอธิบดีกรมทางหลวงชนบททีนี้เนี่ย ก็มาฟ้องเป็นคดีอาญานะฮะโดยบรรยายว่าเอ้ยการกระทำของไอ้จำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยมันมีการกระทำในคดีนี้นะเราพูดถึงคดีนี้ก่อนในคดีนี้เนี่ยการกระทำของจำเลยทั้งสองเนี่ยมันเกิดจากอะไรจากการเวนคืนนั่นเองง่ายๆเลยฎีกานี้คือการกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยมันเกิดจากการเวนคืนนั่นเองก็คือมีที่มากับจากการเวนคืนที่ดินนั่นแหละในคดีอาญานะฮะในคดีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าอีกคดีหนึ่งซึ่งโจทก์เนี่ยได้ฟ้องนะฮะจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ย ก่อนแล้วเหมือนกันแต่คดีนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องเป็นจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองแต่ฟ้อง จำเลยหลายคนนะฮะซึ่งจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองในคดีนี้เนี่ยก็คือจำเลยที่สองกับจำเลยที่สามในคดีก่อนก็คือคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะฮะซึ่งในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยศาลมีคำพิพากษาว่าอะไรฮะ มีคำพิพากษาว่าคดีไม่มีมูลพิพากษายกฟ้องนะฮะการพิพากษาว่าคดีไม่มีมูลแล้วพิพากษายกฟ้องแสดงว่าศาลได้วินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดีแล้วว่าการกระทำของจำเลยที่สองกับจำเลยที่สามใน คดีอาญาหมายเลขอนะพี่พิมพูดง่ายๆนะ มันไม่เป็นความผิดนะแล้วคุณมาฟ้องคดีนี้เป็นจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองอีกแสดงว่าหนึ่งเลยเงื่อนไขเลยเข้าไหมฮะจำเลยคนเดียวกัน เข้าถูกไหมเราไม่ติดคำหนึ่งถึงโจทย์ถูกไหมอ่ะจำเลยคนเดียวกันสองคือ ข้อหาเนี่ยที่คุณบรรยายฟ้องเนี่ยมันเกิดจากการกระทำที่มาจากการเวนคืนที่ดินของคุณแล้วคุณก็บรรยายสถานะของจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองมาว่าอะไรว่ามาจากการเวนคืนเป็นอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักการทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะสำหรับจำเลยที่สองในคดีนี้ดังนั้นเนี่ย เงื่อนไขแรกนะฮะกับเงื่อนไขที่สองเนี่ยเข้าแล้วนะฮะแล้วเงื่อนไขที่สามเป็นไงบ้างครับคดีนี้ เข้าด้วยเพราะอะไรเพราะในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ย ศาลเนี่ยพิพากษาว่าคดีไม่มีมูลแสดงว่าศาลเนี่ยชั้นต้นเนี่ยได้พิพากษาว่าไงฮะ ฟ้องของโจทก์ที่กล่าวหาว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยมันเป็นความผิดหรือไม่เนี่ยศาลได้พิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยมันไม่เป็นความผิดตามฟ้องมันไม่ได้มีมูลความผิดนะฮะดังนั้นเนี่ยก็พิพากษายกฟ้องนะฮะเมื่อพิพากษายกฟ้องเป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นนะฮะในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเขาได้มีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องแล้วนะฮะดังนั้นในคดีนี้มันจึงกลายเป็นฟ้องอะไรฮะ ฟ้องซ้ำในคดีอาญาขึ้นมาสิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องจึงระงับไปนะฮะตามมาตราอะไรประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสามสิบเก้าอนุมาตราสี่เมื่อมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องถูกไหมนะแต่ประเด็นในฎีกานี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ประเด็นในฎีกานี้เนี่ย มีต่อไปอีกนะฮะในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ย นอกจากโจทก์เนี่ยมันจะฟ้องในส่วนอาญามันก็มีคำฟ้องในส่วนคดีแพ่งเข้าไปด้วยนะฮะเราจำดีๆนะมันเป็นคดีเกี่ยวเนื่องใช่ไหมมันก็มีคำฟ้องในคดีแพ่งเข้าไปด้วยนะฮะซึ่งคำฟ้องในคดีแพ่งเนี่ยศาลนะฮะ ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเขารับฟ้องไว้พิจารณานะฮะแล้วในคดีนี้เนี่ย พอมาฟ้องใหม่เนี่ยไอ้ฟ้องซ้ำเนี่ยเป็นฟ้องซ้ำใช่ไหมมันก็ยังมีคำฟ้องในส่วนแพ่งมาด้วยนะฮะพอมีคำฟ้องในส่วนแพ่งมาด้วยคุณก็ต้องพิจารณาคำฟ้องในส่วนแพ่งทั้งสองคดีว่ามันจะเป็นฟ้องซ้อนหรือเปล่านะฮะใช่ไหมนะซึ่งหลักของการฟ้องซ้อนนะครับ ในคดีแพ่งเนี่ยเราก็มีหลักอยู่สามกรณีด้วยกันคือหนึ่งเนี่ยฟ้องคดีหลังเนี่ยขณะคดีก่อนเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณานะฮะสองเนี่ยคือโจทก์และจำเลยทั้งสองคดีเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะสามทั้งสองคดีเป็นการฟ้องเรื่องเดียวกันซึ่งนะฮะในคดีนี้เนี่ยที่คุณเรียกร้องคำขอในส่วนแพ่งมาด้วยเนี่ยคุณก็เรียกร้องมาอันเนื่องจากการกระทำอะไร การเวนคืนที่ดินถูกไหมคุณก็เรียกเงินมานะฮะเรียกค่าเสียหายมาซึ่งมันเหมือนกับในคดี อาญาหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เลยถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยคดีนี้เนี่ยนะฮะเมื่อคดีอาญานะครับหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยมันอยู่นะระหว่างการพิจารณานะซึ่งเป็นคำร้องนะอ่าไม่ใช่นะคำฟ้องในส่วนคดีแพ่งเนี่ยมันอยู่ในระหว่างการพิจารณาและนะโจทก์จำเลยเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นคู่ความนะเดียวกันนะครับและอีกกรณีหนึ่งก็คือมาฟ้องเรื่องเดียวกันก็คือมีมูลเหตุจากการเวนคืนที่ดินในการเรียกค่าเสียหายในส่วนแพ่งนั่นเองนะครับเมื่อนะมีทั้งคดีนะอยู่ในระหว่างการพิจารณาโจทก์จำเลยนะเป็นคู่ความรายเดียวกันนะฮะเป็นคู่เดียวกันนะอันที่สามคือนะฮะ ในเรื่องเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะฮะคำฟ้องในส่วนคดีแพ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในคำพิพากษาฎีกาที่ แปดเจ็ดสี่ห้าทับสองห้าหกหนึ่ง เนี่ยมันจึงเป็นฟ้องอะไร ฟ้องซ้อนนะฮะในคดีแพ่งตามปวิแพ่งมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม วรรคสอง อนุมาตราหนึ่ง ประกอบด้วยปวิยามาตรา สิบห้า เห็นไหมเวลาเราอ่านคำพิพากษาฎีกาเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะให้เราแยกนะครับว่าเอ้ยส่วนนี้เนี่ยมันอยู่ในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ส่วนนี้เนี่ยมันอยู่ในกฎหมายวิธีความอาญา บางครั้งเนี่ยเราอ่านฎีกาเนี่ยเราก็จับประเด็นได้อ๋อโอเคโอเคมันมันเป็นฟ้องซ้ำนะ มันก็นำมาฟ้องใหม่ไม่ได้ แต่ถ้าเราไล่ลำดับฎีกาเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยมันโต้แย้งในเรื่องใดบ้าง บางครั้งเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งเนี่ยหนึ่งฉบับเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียว มันมีมากกว่าหนึ่งประเด็น มันมีสองมีสามมีสี่ประเด็นซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของหลักการฟ้องซ้ำในคดีอาญาประกอบด้วยการฟ้องซ้อนในคดีแพ่งในคำฟ้องในส่วนแพ่งถูกไหมครับ อีกคำพิพากษาศาลฎีกาหนึ่งนะครับ คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสามสองสี่หกทับสองห้าห้าห้า นะฮะ คือคดีนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ คือไอ้โจทก์เนี่ยเขามาฟ้องจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์ นะมาฟ้องจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์นะฮะ ซึ่งมีการไต่สวนมูลฟ้องนะ เราคิดตามนะ ถ้าโจทก์มาฟ้องแล้วมีการไต่สวนมูลฟ้อง แสดงว่าโจทก์เนี่ยเป็นพนักงานอัยการหรือราษฎรเป็นโจทก์ฟ้อง ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องถูกไหม เพราะคดีของพนักงานอัยการเนี่ยไม่จำต้องไต่สวนมูลฟ้องถูกไหม เฉพาะที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องถึงจะมีการไต่สวนมูลฟ้องในทางปฏิบัติถูกไหมครับ ในหลักกฎหมายด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ย แต่ศาลท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะฮะ ในคดีที่ หนึ่งสามสองสี่หกทับสองห้าห้า เนี่ย ศาลเนี่ยท่านพิจารณาแล้วเฮ้ย คดีเนี่ย ที่คุณเอามาฟ้องเนี่ย ที่โจทก์มันเอามาฟ้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นความผิดฐานลักทรัพย์นะ แล้วพยานหลักฐานในคดีนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นพยานหลักฐานที่นำสืบให้เห็นการกระทำในความผิดฐานลักทรัพย์เลยนะ แต่เป็นความผิดฐานอะไรฮะ ฐานยักยอก เพราะอะไร เพราะ มันฟังได้ว่าจำเลยเนี่ยมันเอาทรัพย์สินที่อยู่ในการครอบครองของจำเลยคือทรัพย์สินของโจทก์เนี่ยไปโดยทุจริตนะฮะนะฮะถ้าจำเลยไม่มีการครอบครองแล้วจำเลยเอาไปเนี่ยก็เป็นลักทรัพย์ใช่ไหมแต่ถ้าจำเลยครอบครองแล้วเบียดบังไปเนี่ยมันเป็นความผิดฐานยักยอกศาลท่านก็ฟังเป็นความผิดฐานยักยอกนะฮะปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับโจทก์ฟ้องลักทรัพย์แต่ศาลฟังว่ามีมูลเป็นความผิดฐานยักยอกนะถามว่าอย่างนี้เนี่ยศาลจะประทับฟ้องในกรณีที่คดีมีมูลตามมาตราหนึ่งหกเจ็ดตามปวิยาเนี่ย ในความผิดฐานยักยอกทรัพย์อ่าฐานยักยอกเนี่ย ขออภัยนะครับในความผิดฐานยักยอกเนี่ย ตามที่ศาลวิเคราะห์จากคำฟ้องจากพยานหลักฐานที่ยื่นมาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยจะประทับฟ้องว่าคดีมีมูลในความผิดฐานยักยอกเนี่ยได้หรือไม่ครับได้ไหม ได้นะฮะเรา หยุดไว้ตรงนี้ก่อนคำตอบคือได้นะฮะ คือถ้ากรณีนี้เนี่ยมันไปเกิดในชั้นพิจารณาคดีของศาลนะฮะ ฟ้องว่าลักแต่ทางพิจารณาได้ความว่ายักยอกมันไม่แตกต่างในสาระสำคัญและจำเลยไม่ได้ลงต่อสู้ถูกไหมแสดงว่าเราสามารถลงโทษจำเลยในความผิดฐานยักยอกได้ตามมาตราหนึ่งเก้าสองประเด็นมันอยู่ในจุดนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้มาตราหนึ่งเก้าสองเนี่ยเราจะนำมาใช้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องด้วยหรือไม่นั่นเองนะคำตอบคือเรานำมาตราหนึ่งเก้าสองเนี่ยมาใช้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในคดีนี้เนี่ยศาลท่านจึงประทับฟ้องในความผิดฐานยักยอกได้นะฮะนะทีนี้เนี่ยเพราะศาลประทับฟ้องในความผิดฐานยักยอกได้เราได้ หลักกฎหมายจากฎีกานี้ไปหนึ่งประเด็นละต่อมาคืออะไร เมื่อเข้าสู่การพิจารณาของศาลตามคำพิพากษาฎีกานี้เนี่ยศาลท่านต้นเนี่ยท่านฟังข้อเท็จจริงว่าไอ้โจทก์เนี่ยมันทราบเรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ยฟ้องคดีเกินกว่าสามเดือนเพราะความผิดฐาน อ่ะยักยอกเนี่ยมันเป็นความผิดที่เป็นความผิดที่ อัน ยอมความได้ไหมฮะเป็นความผิดต่อส่วนตัวไหมเป็นถูกไหมนะดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยหลักตามปอาญาถูกไหมคุณต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนถึงจะฟ้องได้ภายในกำหนดอายุความหรือไม่งั้นคุณต้องฟ้องภายในสามเดือนถูกไหมดังนั้นเนี่ย โจทก์นะฮะเมื่อโจทก์ทราบและรู้ตัวผู้ทำความผิดเนี่ยแล้วฟ้องคดีเกินกว่าสามเดือนเนี่ยคดีก็ขาดอายุความพอคดีขาดอายุความศาลก็ต้องพิพากษายกฟ้องตามมาตราหนึ่งแปดห้าถูกไหมเมื่อคดีโจทก์ขาดอายุความเนี่ยก็ต้องยกฟ้องแล้วปล่อยจำเลยไปนะฮะทีนี้เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยไม่มีปัญหา ปัญหาคือ แน่นอน ศาลพิพากษายกฟ้องโจทก์นะฮะโจทก์ก็ต้องทำไงฮะต้องอุทธรณ์นะฮะทีนี้ถามว่าโจทก์จะอุทธรณ์ได้ไหมล่ะนะโจทก์จะอุทธรณ์ได้ไหมนะถ้าเราดูความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ยนะครับความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ย มันมีมาตราสามห้าสอง สามห้าสาม สามห้าสี่ สามห้าห้า สามห้าหก มันมีอยู่ห้ามาตรา มาตราสามห้าหกเนี่ยเขาบัญญัติว่าความผิดในส่วนนี้เนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้นะแต่มีมาตราเดียวที่อัตราโทษมันเกินสามปีหรือ ปรับเกิน หกหมื่น บาทคือมาตราสามห้าสี่นะฮะซึ่งถ้าเขาฟ้องในความผิดฐานยักยอกในคดีนี้เขาฟ้องในความผิดตามมาตราสามห้าสองนะฮะอันนี้เราจำเป็นเซตนะพี่คิมอยากให้จำเป็นเซตในความผิดฐานยักยอกเนี่ยเขาฟ้องในความผิดตามมาตราสามห้าสองถูกต้องไหมฮะทีนี้พอคุณมาฟ้องในความผิดตามมาตราสามห้าสองเนี่ยแล้วนะฮะการที่ ศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่าคดีของคุณขาดอายุความนะฮะนะคดีขาดอายุความก็สิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องมันก็ระงับด้วยถูกไหมฮะทีนี้ถามว่าการที่โจทก์เนี่ยรู้ถึงการกระทำความผิดเนี่ยแล้วไม่นำมาฟ้องเนี่ยการที่โจทก์อุทธรณ์ว่าคดีโจทก์ไม่ได้ขาดอายุความเนี่ยถามว่ามันเป็นการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย การอุทธรณ์ว่าคดีของโจทก์ไม่ขาดอายุความถ้าเราฟังแบบผิวเผินนะมันเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อกฎหมายถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเป็นปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ถูกจำกัดสิทธิในการอุทธรณ์ตามมาตราหนึ่งเก้าสามทวิแต่โจทก์เนี่ยยังมีข้อเท็จจริงในการอุทธรณ์บอกว่าเฮ้ยโจทก์เนี่ยรู้การกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะฮะในการอุทธรณ์ของโจทก์เนี่ยโจทก์ก็เขียนมาว่าโจทก์เนี่ยรู้การกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยในวันที่ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้แทนเฉพาะคดีของโจทก์เมื่อผู้แทนเฉพาะคดีของโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องจำเลยในวันดังกล่าวคดีจึงไม่ขาดอายุความดังนั้นเนี่ยเราพิจารณาก่อนว่าการที่โจทก์อ้างมาอย่างนี้การที่ศาลจะวินิจฉัยได้ว่าคดีของโจทก์ขาดอายุความหรือไม่แสดงว่าศาลต้องกลับไปฟังข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยตกลงโจทก์เนี่ยมันรู้เรื่องนะและรู้ตัวผู้ทำความผิดในวันไหนกันแน่ถูกไหมการที่ศาลจะต้องกลับไปฟังอย่างนั้นถือว่าศาลต้องกลับไปฟังข้อเท็จจริงตามที่โจทก์กล่าวอ้างมาแสดงว่าการที่โจทก์เนี่ยมาอุทธรณ์ว่าคดีของโจทก์เนี่ยไม่ได้ขาดอายุความเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงหรือปัญหาข้อกฎหมายครับปัญหาข้อ เท็จจริงถูกไหมเมื่อเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงแล้วมาตราสามห้าสองเนี่ยอัตราโทษเนี่ยมันจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทมันก็ต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงตามมาตราหนึ่งเก้าสามทวิถูกไหมเพราะมันไม่มีข้อยกเว้นเพราะคดีนี้ศาลเขาพิพากษายกฟ้องศาลไม่ได้พิพากษาลงโทษจำคุกนะแล้วเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขังหรือกักขังเปลี่ยนเป็นจำคุกอะไรนะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อโจทก์อุทธรณ์ในปัญหาข้อจริงและอัตราโทษตามที่โจทก์ฟ้องเนี่ยมันไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกหมื่นบาท คดีนี้จึงต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงนะฮะดังนั้นเนี่ยในหลักคำพิพากษาฎีกานี้เนี่ยเราได้มาสองกรณีด้วยกันนะฮะกรณีแรกก็คือเราจะนำมาตราหนึ่งเก้าสองเนี่ยมาใช้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องด้วยนะฮะและหลักใน คำพิพากษาฎีกาฉบับนี้เนี่ยหลักที่สองคือในกรณีที่เขาอุทธรณ์ตั้งเรื่องมาเป็นข้อกฎหมาย แต่การที่ศาลจะวินิจฉัยในปัญหาข้อกฎหมายนั้นได้ศาลจะต้องกลับไปฟังข้อเท็จจริงมาก่อน ว่าตกลงเนี่ยไอ้โจทก์เนี่ยมันรู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดในวันไหน ดังนั้นเมื่อศาลต้องกลับไปฟังข้อเท็จจริง แสดงว่าการอุทธรณ์นั้นไม่ได้เป็นปัญหาข้อกฎหมายแล้ว แต่เป็นการอุทธรณ์ให้ศาลเนี่ยฟังข้อเท็จจริงตามที่โจทก์กล่าวอ้าง จึงเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง เมื่อเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อจริงและคดีนั้นเนี่ยมัน อัตราโทษตามที่ฟ้องเนี่ยจำคุกไม่เกินสามปีและ นะขณะเดียวกันเนี่ย โทษปรับมันไม่เกิน หกหมื่น บาทเนี่ยมันจึงต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อจริงตามมาตราหนึ่งเก้าสามทวิ วรรค แรกตอนต้นถูกไหมฮะนะฮะอันนี้ก็เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจนะครับ สำหรับในส่วนฎีกามาแรงนะฮะทั้งสองฎีกาเนี่ยพี่คิมก็หยิบยกมาเพียงแค่นี้นะครับในส่วนของ Bangkoklawtutor นะครับเราได้เปิดคอร์สเนติบัณฑิตนะครับในภาคที่หนึ่งสมัยที่เจ็ดสิบสามไปแล้วนะฮะถึงแม้ว่าเนติบัณฑิตเนี่ยเขาจะเลื่อนการสอบนะฮะและไม่รู้ว่าการตารางในการเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อ BangkoKlaw เนี่ยเราได้ ประกาศนะฮะแล้วได้ เปิดการเรียนการสอนเนติบัณฑิตไปแล้วเนี่ย ท่านใดที่มีความสนใจนะฮะก็ไม่ต้องกังวลนะครับการเรียนของ BangkoKlaw ของเราเนี่ยที่ได้เปิดการเรียนการสอนในส่วนของภาคหนึ่งสมัยที่เจ็ดสิบสามไปเนี่ยก็ยังต้องอิงกับในตารางปฏิทินของเนติบัณฑิตนะครับในส่วนของฎีกามาแรงในวันนี้เนี่ยพี่คิมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วเรามาพบกันในมาแรงในครั้งต่อไปกับ Bangkoklawtutor นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ